ใครใครจิ้มจิ้ม อ่า มากินซอยจุแซลมอนกับผักสดๆรอบสวนกันครับ ซอยจุแซลมอนกับผักตั้งโอยักษ์นี่ วันนี้โอ้โหจัดแซลมอนมาแบบครึ่งตัวเลยครับพี่น้อง อ่ะ ของอ่ะไป การ ผู้การ โอ้มา จิ้มเลยใครใครจิ้มจิ้มเลย โอ้ย โอ้ยหมักไว้ก่อน โอ้ยตั้งโอยักษ์ไม่รู้ว่า เขาเรียกว่าอะไรทางการแต่ผมเรียกตั้งโอยักษ์นะปลูกมาหลายปีแล้ว <laughs> ปลูกเองอ่ะเอาไหม อืม โอ้ย เอาหลุดเฉยอ๋อปลูกเองหรือแมคโครไม่รู้นะ <laughs> อืมเช็ดก่อนอ่ะกินเลยลองชิมดิมันอร่อยไหม การ มาเพื่อนๆเอาไม้ใกล้แต่กล้องอืม อุ้ยนี่ละของแท้ครับพี่น้องเอ้ย อืม อืม ทางการเขาเรียกอะไรใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะ อืมหอมหอม ซอยจุแซลมอนกับยอดผักกระถินอ่อนเอามาขอวางหน่อยครับ โอ้ ผู้การอาจจะไม่ถนัดเอาเอายอดผักกระถินไปกินอย่างเดียว อืม อืม น้ำจิ้มรสชาติจัดจ้านมากอ่ะ คำใหญ่ๆไปเลยของเรา โอ้ มันจะหกใส่หัวผู้การน้อยนะผู้การใหญ่เดี๋ยวมีเรื่องกันอีก อือ อืม กินดีๆโรคไม่จำมา อืม รู้สึกแสบๆคอเป็นไรวะ ซอยจุแซลมอนกับหัวปลี เอามา อืม อืม อ่ะการเอาไหมครับ อ่ะเอานะ โอ้ สุดจัดอ้าว สามคนเราจะหมดแล้วครึ่งตัวหมักไว้ก่อน เอาหัวปี หัวปีแบบ สุดจัดว้าย แซ่บๆเลยบอกเลย เอาจิ้มยังจิ้มเลย เอาจิ้มเลยใครใครจิ้มจิ้ม อ่า อ่าหัวปลี หัวปลีใครใครกิน อืม วาย วาย อืม แดงแดง อืม สงสัยมีคนเผ็ด จำเครื่อง